รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮาสิมาเข้าเรื่องเกี่ยวกับรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5ก่อนเด้อค่ะ ก็คือรัชกาลที่ 4 กับรัชกาลที่ 5เกี่ยวกับนครปฐมหลังจาก
2,000 years later.
สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมาของรัชกาลที่ 4ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยใหม่ คือยุคนั้นก็เกิดการปรับตัวให้เข้ากับชาติตะวันตก แล้วก็มีการปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมใหม่ คือของรัชกาลที่ 4 เป็นการปฏิสังขรณ์ของนครปฐมขององค์พระ แล้วก็มีการทำการเปลี่ยนการคมนาคมใหม่เป็นทางน้ำได้สร้างคลองขึ้นคือเชื่อมกับนครชัยศรีและแม่น้ำเจ้าพระยา และก็ทางรถไฟที่มีอิทธิพลจากชาติตะวันตกเข้ามาค่ะ
ค่ะ ส่วนในด้านการขุดคลองนะคะ ในสมัยร.4 และร.5 ได้มีการให้ขุดคลองขึ้น 5 สาย ในเขตพระนครชัยศรีมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คลองเจดีย์บูชา เป็นคลองที่ขุดเพื่อใช้ประโยชน์ในการสร้างพระปฐมเจดีย์และเพื่อให้ประชาชนเอาไว้ใช้เดินทางไปนมัสการพระปฐมเจดีย์ได้สะดวกขึ้นค่ะ 2. นะคะคลองมหาสวัสดิ์ร.4 นะคะ ได้โปรดให้กรมเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ขำบุญนาคค่ะ เป็นแม่กองขุดในปีเดียวกับการขุดคลองเจดีย์บูชา เริ่มต้นจากแม่น้ำอ้อมน้อย หรือคลองบางกอกน้อย ริมวัดชัยพฤกษ์มาลา ไปทะลุแม่น้ำนครชัยศรีบริเวณศาลเจ้าสุบิน ที่บ้านงิ้วลายเมืองนครชัยศรีค่ะ เมื่อสร้างคลองอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ก่อตั้งศาลาริมน้ำขึ้น และจัดให้มีเขียนตำรายาติดไว้เพื่อเป็นกุศล จึงเรียกบริเวณนี้ว่าศาลายาค่ะ 3 นะคะคลองนาราภิรมย์ขุดขึ้นในสมัยร.5 ดำเนินการขุดโดยร.5 นะคะ แก้ปัญหาลำคลองตื้นเขิน โดยขุดต่อจากคลองทวีวัฒนา ไปออกแม่น้ำนครชัยศรีค่ะ 4. คลองราชาพิมลเป็นคลองเอกชน ขุดโดยพระราชาพิมลขุดบริเวณทุ่งบางบัวทอง แขวงนนทบุรีกับแม่น้ำนครชัยศรีที่บ้านบางปลาบางภาษีค่ะ 5. คลองพระยาบรรลือ เป็นคลองขุดเอกชนโดยพระยาบรรลือสิงหนาถหรือว่าเจกค่ะ เป็นการขุดตั้งแต่ตำบลบางกอกใหญ่ไปเชื่อมแม่น้ำนครศรีอยุธยา ขอโทษแม่น้ำเจ้าพระยา ถึงแม้ว่าในการขุดแม่น้ำในเขตเมืองนครชัยศรีนี้นะคะ จะเป็นการขุดเพื่อให้ประชาชนสัญจรมานมัสการพระปฐมเจดีย์ได้สะดวกขึ้น แต่ก็ยังช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในช่วงนี้อีกด้วยค่ะ
ด้านทางรถไฟครับ การคมนาคมด้านรถไฟมีขึ้นในสมัยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสำหรับเส้นทางรถไฟที่ตัดผ่านเมืองนครชัยศรีก็คือทางรถไฟสายใต้ ซึ่งระยะแรกสร้างถึงเมืองเพชร เมืองเพชรบุรี เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2442 และสามารถเดินรถได้ในวันที่ 1 เมษายน 2446 รวมระยะทางยาวประมาณ 151 กิโลเมตร ทางรถไฟสายนี้ตัดผ่านชุมชนสำคัญคือกรุงเทพ องค์พระปฐมเจดีย์ บ้านโป่ง โพธาราม ราชบุรี และเพชรบุรี ทางรถไฟนี้ช่วยให้ประชาชนเดินทางมานมัสการองค์พระปฐมเจดีย์เยอะขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของเมืองนครชัยศรียุคของการปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่นั้นเกี่ยวพันกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของชาติเป็นอย่างยิ่ง เพราะภายหลังการทำสนธิสัญญาเริ่มกับอังกฤษเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2398 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวดำเนินนโยบายเปิดประเทศและยุติการค้าแบบผูกขาดที่ใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาหันมาใช้วิธีการค้าแบบเสรี จึงเป็นเหตุให้การค้าขายระหว่างประเทศขยายตัวอย่างรวดเร็ว ผลผลิตที่สำคัญที่พ่อค้าต่างชาติต้องการมากคือข้าวและน้ำตาลทราย ซึ่งแหล่งผลิตส่วนใหญ่อยู่ที่ภาคกลางของประเทศ โดยเมืองนครชัยศรีก็เป็นเมืองหนึ่งมีบท
การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง จากเมืองชั้นจัตวาที่ไร้บทบาทและความสำคัญทางการเมือง ได้เปลี่ยนเป็นทางตรง
ตรงกะ ตรงกะ
ข้ามเมื่อเริ่มรัชกาลที่ 4 ซึ่งได้สร้างองค์พระปฐมเจดีย์และเมื่อถึงยุคการเปลี่ยนการปกครองในเริ่มรัชกาลที่ 4 เมืองนครชัยศรีก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น เพราะมีการสร้างพระราชวังปฐมนครขึ้น เพื่อเป็นที่เวลารัชกาลที่ 4 เสด็จมาเป็นที่ประทับของรัชกาลที่ 4 จึงทำให้บริเวณนั้นมีชุมชนและบ้านขยายตัวอย่างรวดเร็ว ครับ
การจัดตั้งมณฑลนครชัยศรีนะครับอยู่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับมณฑลนครชัยศรีนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองครั้งใหญ่นะครับเช่นเดียวกับเมืองอื่นๆนะครับในพระราชอาณาจักรนะครับทั้งนี้ครับเป็นเพราะนโยบายครับให้มีการปรับปรุงบ้านเมืองให้มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการคุกคามของลัทธิจักรวรรดินิยมนะครับและยังมีการปฏิรูปการเมืองครับโดยการใช้การเมืองแบบว่าที่สืบเนื่องกันมาของอยุธยานะครับให้มีความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับให้เป็นตามแนวตะวันตกนะครับทั้งในส่วนภูมิภาคส่วนกลางส่วนท้องถิ่นนะครับทั้งนี้นะครับมณฑลนครชัยศรีนะครับถือว่าเป็นมณฑลที่มีขนาดเล็กครับตั้งเมื่อพุทธศักราช 2438 ครับและยังมีพระยามหาเทพนะครับเป็นข้าหลวงคนแรกครับผม การย้ายที่ทำการมณฑลและตัวเมืองนะครับ ในพุทธศักราช 2441 นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงโปรดเกล้าให้ย้ายที่ทำการมณฑลนครชัยศรีนะครับ จากบริเวณตัวเมืองนครชัยศรีริมแม่น้ำนครชัยศรีนะครับ มายังอำเภอพระปฐมเจดีย์นะครับ โดยใช้ระเบียงของพระปฐมเจดีย์ครับเป็นที่ว่าการชั่วคราวครับ และทรงมีพระราชดำริให้ซ่อมแซมพระราชวังปฐมนครนะครับ ที่มีความชำรุดทรุดโทรมนะครับ เป็นที่ตั้งของที่ว่าการมณฑลครับ แล้วผลจากการย้ายศูนย์ราชการขนาดใหญ่ดังกล่าวนะครับย่อมทำให้ชุมชนนะครับบริเวณองค์ปฐมเจดีย์นะครับและสองฝั่งของเจดีย์บูชานะครับเป็นตลาดการค้าขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนสภาพจากชุมชนธรรมดาครับเป็นชุมชนเมืองอย่างแท้จริงครับ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 6 ทรงโปรดให้ใช้เรียกชื่อเมืองนครชัยศรีเป็นเมืองนครปฐมและเป็นเมืองที่มีพระมหากษัตริย์เสด็จมาประทับ ประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆ เป็นส่วนใหญ่จึงทำให้บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก เหตุการณ์สำคัญคือ ทรงโปรดเกล้าให้หล่อพระพุทธรูปองค์เก่าที่เหลือแต่เศียรพระบาทและพระหัตถ์ซึ่งมาจากเมืองศรีสัชนาลัยเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ประดิษฐานไว้ที่ซุ้มทางทิศเหนือขององค์พระปฐมเจดีย์มีพระราชทานนามว่าพระรุ่งโรจนาฤทธิ์อินทราทิตธรรมโมภาสมหาวชิราวุธราชปูชนียบัตร ความสงบร่มรื่นของเมืองนครปฐมคือภูมิประเทศของเมืององค์พระปฐมเจดีย์มีพันไม้ต่างๆ ส่วนภูมิอากาศจะมีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีค่ะ
จากเหตุการณ์รศ112 นะครับทำให้ประเทศไทยนั้นเสียดินแดนฝั่งแม่น้ำโขง จึงทรงพิจารณาว่าเมืองนครปฐมนั้นมีชัยภูมิที่เหมาะสมกับการตั้งเป็นที่เมืองสำรองและไว้ต้านทานศึก ตลอดการครองราชย์ระยะ 15 ปี จะเห็นได้ว่าเมืองนครปฐมนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดดังเห็นได้จากการสร้างพระราชวังสนามจันทร์ไว้เป็นที่ประทับ และประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆ ครับ ผลจากการที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น สร้างพระราชวังสนามจันทร์ขึ้นนะครับ และมาฝึกซ้อมเสือป่าอยู่ทุกปี ส่งผลให้เมืองนครปฐมนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็ว จะเห็นได้ว่าไม่มียุคใดที่เมืองนครปฐมนั้นภายหลังจากทวารวดีจะมีความรุ่งเรืองเท่าในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งนอกจากท่านนั้นได้ทำนุบำรุงองค์พระปฐมเจดีย์แล้ว ยังคงเอาพระทัยใส่ดูแลการปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนการความเป็นอยู่ของราษฎรส่งผลให้เมืองนครปฐมนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองตามขึ้นตามลำดับจนตราบเท่าทุกวันนี้ครับ
สรุปนะครับ ความเกี่ยวข้องรัชกาลที่ 4 5 และ 6 ต่อนครปฐมด้านการบูรณะปฏิสังขรณ์ของรัชกาลที่ ด้านการบูรณะปฏิสังขรณ์ขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับรัชกาลที่ 4 มีบทบาทในการบูรณะองค์พระปฐมเจดีย์นะครับส่วนในทางด้านเกี่ยวกับการด้านคมนาคมนะครับในสมัยรัชกาลที่ 4 มีการขุดคลองนะครับมีการขุดคลองเจดีย์บูชามีการ ขุดคลองมหาสวัสดิ์แล้วก็มีการขุดคลองนารายพิรมแล้วก็ราชาพิมลแล้วก็มีคลองพญาปันลือนะครับและสมัยรัชกาลที่ 5 ก็มีการสร้างทางรถไฟนะครับ สร้างทางรถไฟจากกรุงเทพมา ไปยังเพชรบุรีโดยมีการผ่านตรงนครปฐมนะครับส่วนในทางด้านเศรษฐกิจนั้นเนื่องจากว่าไทยทำสนธิสัญญาเบลริงซึ่งสนธิสัญญานี้มีผลต่อการทำให้ไทยนั้นเข้าสู่เศรษฐกิจแบบเสรีนิยมทำให้ในเมื่อ เปิดประเทศแล้วนะครับฝรั่งมังค่าก็เข้ามาเนี่ยความต้องการของเขาที่เขาต้องการต่อประเทศไทยก็คือข้าวและน้ำตาลซึ่งสำหรับ ที่นครปฐมนะครับซึ่งตอนนั้นมีชื่อว่าเมืองนครชัยศรีนะครับ ก็เป็นแหล่งในการผลิตทั้งข้าวและก็น้ำตาลทำให้มีความสำคัญในทางเศรษฐกิจเหมือนกันนะฮะในระดับหนึ่ง ในทางด้านการเมืองนะครับในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการจัดตั้งมณฑลต่างๆทั่วประเทศเพื่อทำการปฏิรูปนะครับและก็ได้มีการจัดตั้งมณฑลนครชัยศรีเกิดขึ้นและก็มีการย้ายที่ว่าการมณฑลนะฮะจากตัวนครชัยศรีมาที่ตัว อำเภอเจดีปฐมเจดีย์นะครับตัวในสมัยรัชกาลที่ 6 นั้นรัชกาลที่ 6นั้นพระองค์นะเรียกว่ามีความสำคัญต่อเมืองนครปฐมมากเพราะเนื่องจากพระองค์ทรงเสด็จมาอยู่ที่นครปฐมบ่อยๆและได้มีการสร้างพระบรมมหาราชวังเกิดขึ้นและในช่วงนี้ในเมื่อสร้างพระบรมมหาราชวังเกิดขึ้นแล้วก็มีชุมชนก็เข้ามาอยู่รอบๆพระบรมมหาราชวังอีกทั้งยังมีพระบรมวงศานุวงศ์นะคะเข้ามาอยู่อาศัยมากมายทำให้ช่วงในสมัยรัชกาลที่ 6 นะถือได้ว่าเป็นช่วงยุครุ่งเรืองของนครปฐมได้เลยนะครับ
มื้อนี้พวกเราก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ